มาแต่ไสมาแต่ไสวันนี้มาแต่ไสนี่
มาแต่นี่ละ
<laughs> อุ้ย บ่ปากบ่แม่นว่ายิงเด้อข่อยนับจิโปมอยู่ <laughs> มื้อนี้ร้อยเท่าใด ราคาร้อยเท่าใดมัน ตัวละบาท ตัวละบาท ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มไปถาเบิ่งในช่องแดงผมจะลงช่วงค่ำๆครับ ตอนนี้ไลฟ์สดให้เบิ่งจักหน่อยเขามายามใดก็ว่าไลฟ์สดให้เบิ่งแหน่ อยากเบิ่งแม่ค้าอยากเบิ่งแม่ค้า
จ้าเข้ามาเด้อจ้า
แม่ค้าก็ยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเดียว
แต่เช้าได้
แต่เช้าแต่เสีย
แต่เช้าแต่เช้านี่ตัวละบาท ซอยมาราคาใหม่จ้า
พ่อแม่แล้วมาแต่บ้านหยังเกาะ
มาแต่พุ่นละ
หยังเมืองหยังคือแม่ตรงข้ามเฮานี่
ตั้งแต่
บ่เมืองหยัง
สองคน
เมืองสองคอนเลยบ่ สองคอนเลยพี่น้อง ขุดเอาทีละตัว ผมถามล่ะ ผมว่ามันเอาทีละ หู้ละ10ตัวคนว่าคือได้หลายแท้ ขุดหลายคนเนาะ ครับขุดหลายคนแล้วก็มาร่วมกัน ช่วงนี้ถามเพิ่นก็สิบ่อยากปากปานใด
แม่ค้าที่องค์เด้อจ้า
แม่ค้าสิหลงบ่แม่นอย่างอื่นดอก แม่ค้าสิหลง
แม่ค้านับกิโลนี่กี่องค์จักหน่อยเด้อ
ขี่องค์จักหน้อยหนึ่ง
จ้าจ้า
ให้เบิ่งภาพบรรยากาศครับอันนี้น้องเจน บ่เห็นเราโดนตั้งแต่ปีก่อนๆพุ่นล่ะ ทีมงานเพิ่นก็สิมีน้องหมิวกับน้องเจนสองคนนี่แหละอีกคนหนึงค่าเลี้ยงลูกอยู่ <laughs>
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง
เว้าหยอกเว้าหยอกเอาเลี้ยงหลานเพิ่นเลี้ยงหลาน
แม่น
เห็นอยู่เห็นอันเฟซเพิ่นอยู่ ซองอยู่ เบิ่งความเคลื่อนไหวยามใดสิมา
เดี๋ยว บ่เกินอาทิตย์
มื้อนี้ตัวละบาทติ
ค่ะ
ตัวละ
สวยมากกับราคาใหม่น่ะรอบเช้านะตัวละบาท
ห่วย ตอบเช้าตัวละบาท
แม่นมันมารอบสองอีก
สร้างว่าแท้เนาะบัดนี้
มีมาสองรอบเด้ รอบเช้าอาจจะถูกรอบเที่ยงไปอาจจะแพง
เช้าๆมาราคาหนึ่งสวยๆมาราคาหนึ่งฟ้ามาแต่เช้าซั่นน่ะเพราะว่าเมื่อกี้ผมถามนายด่านเพิ่นอยู่เพิ่นบอกว่าค่าแม่ค้าก็สิเขามาแต่เช้าครับ ปิดจักโมงอยู่นี่โอ้ยบ่ถามแล้ว
5 โมงเย็น
5 โมงแลง แม่ค้าสิให้ ขอบคุณทั้ง60ท่านเด้อพี่น้องเขามาเบิง คุณนะไล่สดพร้อม
โอ้อะไรผู้ทดพร้อมได้เขากล้องแล้วเว้ย
จอบพร้อมพ่อมาได้ใส่อยู่พ่อ
เพราะมันใกล้ๆหลายเขมราฐนี่แหละ
เขมราฐเท่านี่บ่
ยางมาเบิ่งซื่อ
มาเบิงจิโปมมาเอาซ่อนจิโปม ทั้งนี้ก็ห่านประจำเอ้ยแหวว จักสิทรงแหน่จักสิใส่ขี้จักสิอีหยังล่ะหลายแนวอยู่ดอกมื้อนี้
ครับเจ้
บ่ว่างดอก
ไปผิวสวยหน่อยครับ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเบอร์เรา ไผสิส่งไหมค่ะไผสิส่งแหน่มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิถามเบอร์ให้พี่น้อง ที่โทร เฮ็ดอีหยังล่ะท่าแม่
เฮ็ดเผิ่ง
เฮ็ดเพิง
เฮ็ดเผิ่งท่าม
เพิงท่ามยังมีอยู่บ่
ยังมีมันออกฝนตก
เจ้าขายถุงเท่าใด
เอ๊ะก็บ่แพง <laughs> ลืมถุงละ 50 จ้า
ถุงละ50 บาท บ่แพงดอกข้อยเอามาขายอยู่แล้วว่า เรานับแล้วพอดี ไอ้เบิ่งนำไปเด้อ <laughs> คือจังว่าล่ะช่วงนี้แม่ค้าก็สิยิงจักหน่อยหนึ่ง เรานับแล้วพอดีแล้วเว้าได้ คือกันอยู่ว่ามื้อนี้เท่าไหร่
บ่ฮู้ราคา
มื้อนี้บ่ฮู้ราคา
มันน่าสิ
ข่อยนับอย่างเดียว ถุงละ100ตัวมันน่ะนะถุงละ100ตัว
แม่น
เจ้าเคยไปขุดอยู่อะ
บ่
บ่เคย
แพ้มือ
ฮะ
คันหลังมือ
คันหลังมือ คือจังหยังเนาะ คือพ่อเพลงหนึ่งที่เพิ่นร้องอะนะ
ขุดบ่ได้บ่คันบ่แพ้ ไปอยู่นำหมู่ก็บ่ได้ดอก ตื่นขึ้นมาโลด
แต่ว่ามื้อนี้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งน้ำน้องเรา เดี๋ยวนะ ยังที่โปม ขออนุญาตบ่ถามแม่ค้าเด้อ บ่แม่นแม่ค้าองค์เด้อเราสิลง เยี่ยมมากเลยครับ กดหัวใจมากดหัวใจมาผู้ใดว่าแม่ค้างาม <laughs> ร้านเจเวีย เบิ่งสิพาจังหน่อยสิพาไปหาเราครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งนะน้องเรากำลังนับอยู่
อันทางสายเด้อ
อันนี้แม่อยู่เมืองหยังสองคอน
สองคอน
บ้านหยังนี่ตรงข้าม
บ้านท่าแพ
บ้านท่าแพเนาะ หูแล้วบัดนี้ท่าแพท่าประชุมครับมีแต่ทากับทาล่ะเขาอยู่หิมโค้งหั่น <laughs> เขาอยู่หิมโค้งก็จะเอิ้นทาโลด ป๊าดอลังการงานจิโปมอเดียอรอปวดโพ พูน จิโปมมันกินหยังคือตัวใหญ่ได้กินไม่ต้องแห้ง
กินหญ้าสดๆนี่แหละ
กินหญ้าสดๆนะแม่เนาะป๊าดแม่ยกให้ลูกเบิ่งในหันหลายปานใดหั่น จักพัน
หาถุงจ้ะ
จักพัน
500
500 500
500 โอ้บ่ฮอดพัน
แม่น
บ่
โอ้ยกินผู้เดียว
โอ้ยก็แจกพี่แจกน้องแล้วกินผู้เดียวมันสิเป็นบ่
กินผู้เดียวบ่เป็นดอกแล้ววะ
แม่น่ะคนมีพี่มีน้องเด้
กินเบิดจ้ะ กินเบิดกับแม่นสิแล่นหอดเตียงบ่แม่น
ให้เบิ่งนำแหน่เด้อ เนี่ย
100 บาทจ้ะ
100ตัว100บาทนี่คือราคายามเช้าเด้อ ให้ผู้ใดสิเหมารถมาที่กรุงเทพมาซื้อก็เหมามาโลด มื้ออื่นก็สิอีกราคาหนึ่ง แล้วแต่มื้อครับ นี่ล่ะตลาดอาหารป่าลานดอกจานครับอาหารตามฤดูกาลยามมีเห็ดก็เห็ดหลายยามมีจิโปมก็เบิ่งเอาโลดเต็มอัญญะ ลาบสาบ เลาะไปไสก็สิมีแต่แนวนี่แหละพุ่นจิโปมกับแม่ค้าถือเงินท่าจ่ายอยู่หั่น เท่าไหร่นี่ 10,000
บ่ จุ่มละ500โตพัน2,000
ป๊าด
500
กินผู้เดียวบ่
บ่ค่ะไป
เอาอีกไก่ผมว่าแม่นจะเอาไปกิน
ขายค่ะ
เขาเจ้าว่านับให้ถึง100ตัวแหน่แม่ค้าเพิ่นว่าบาดเราบ่เรานับเกินอยู่เรานับเกินอยู่
คือเขามาแบบ คือแม่ค้ากับไปท่วงเพิ่นที่ราคา
เออ
เอาไปไว้ สอบกับ มีแต่สอบอัน
ดงเดงดงเดงอยู่อุ้ยมื้อนี้จิโปมแบบว่า แข็งแรงขนาดเลย
คือบ่อันนั่นโลดสอบเขาก็อึดอืด
สะออนของกินเนาะจ้าอยากไปย่างดิมาเด้อ บุญน่ะเริ่มห้องละ นับอย่างเดียวยามนี่
ซื้อร้านใดก็จื้อเพิ่นแล้วก็ไปทักถามเพิ่น
เขาจะเว้าหยอกเขาจะว่า
บ่
<laughs> เห็นแม่ค้าอันนับแบบบ่ปากแต่ว่าหันยิ้มอยู่เด้อ
ยิ้มซื่อๆบ่ตอบ
บ่ตอบมันสิหลง ด่านเพิ่นเปิดแล้วเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นข้ามมาหลายบ่ อู้ยอ้ายแล้วนับเก่งแฮงแป๊ะเนืดเติด
ใหญ่
ขายเบิดล่ะโอ้สุดยอดหลาย นับนำบ่ทัน สิเว้าพื้นแม่ค้าก็ฟ้าเว้าแล้วบ่ปากยามนี้นั่น เว้าโลด จังได๋เราก็บ่เถียง คันเราเถียงเราสิเทลงหันใหม่เราหลง
ผู้นางเตี้ยนี่แห้งหลงดี
<laughs> สิหลง จิโปมหลายๆครับมื้อนี้โอ้หลายแฮงบ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้องเบิ่งเอาโลดให้ภาพบรรยายโลดไป สุดยอดจะเรียรอโลดพุ่นมันคือขันล่ะ แม่คือขันล่ะแม่
เขาคู่ละได้
บ่
เขาคู่แล้ว
แต่เก่ามันสิเข้าสิถอกพุ่นเด้เนาะ ขันล่ะเด้ นับเป็นนับ นับอย่างเดียวไปทางไหนก็จุ่มจุ่มอยู่พุ่นพุ่นเนาะ อุ้ยปวดพัวพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อ
โพดโพ่บอกโม่บอกแตง
เมามาเด้อ10 ล้อเมามาเอาจิโปม
ว่ามาเด้สวยมากราคามันขึ้นเด้ค่ะ
แม่นบ่
ยามมื้อเช้านี่ราคาส่งค่ะ
หันล่ะคือเพิ่นว่าหันล่ะพี่น้อง
สวยมากราคาขึ้นเด้ค่ะเพราะว่าเข้าเจ้าซื้อต่อไปอีกที่นึง
คือเพิ่นว่าหันล่ะ ยามเช้านี่ขาย100ยามสวยๆนี่ขาย200 เว้าหยอกกันสิเด้อ
เอาก็ถือเด้หมู่บ้านบ่เห็นบ่
ตลาดที่ไหนคะตลาดอยู่ไสล่ะบัดนี้ลานดอกจาน
ลาดอกจานครับ
ลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับผมสวัสดียามเช้าเด้อครับ
ถือเรื่องสอนครับยังสวยมาบอลถือเด้อ
ยามสวยบ่ขึ้นเด้ออันเมื่อย
เหนื่อย
แต่บักโดนโดนกำลังนับแต่พันเดียวบ่ยาเอื้อย
เอ้ยเขาขายเบิดแล้วเนาะ
เออ
เฮ้ยมานับไว้หาเจ้าเฮ็ดหยัง
สุดยอดอีหลีครับสุดยอดบรรยากาศตลาดเช้าบ่แม่นตลาดเช้าตลาดซุมื้อล่ะแต่ว่ายามมื้อเช้าสิคึกคักจักหน่อย เพิ่นได้จิโปมขึ้นมายามมื้อเช้านี่นับครับยามสวยๆเอาไปขายแต่ว่ายามเช้าก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับไปขายนำคือกัน
จอน
ราคาอัปเดตมื้อนี้ก็คือ ตัวละ1 บาทครับซึ่งปกติแล้วมันสิอยู่ประมาณตัวละบาทกว่านะตัวละบาทกว่าๆแต่ว่ามื้อนี้ตัวละบาทถือว่าราคาก็ สมมาพาควรอยู่ ถือว่าถูกนะแถวบ้านผมครับ ลานดอกจานเขมราฐเปิดซุมื้อมื้อนี้ตรงกับมื้อวันจันทร์ครับตรงกับวันจันทร์ก็สิมีเป็นตลาด ไทยลาวพร้อมตลาดไทยลาววันจันทร์พร้อมมื้อนี้คนก็สิมาหลาย มาฮอดก็อย่าลืมแวะอุดหนุนร้านข้าวปิ้ง
ผักชีนะคะ
ข้าวจี่ พุ่นน่ะโอ้ยไปไสกับพุ่นน่ะ แม่ค้าจะมันเสียไปไสครับนับจิโปม
ช่วยมา140
สวยมา140เช้าๆตัวละบาท คักอีหลี ปลาย้อนครับ แม่เรามาขายซุมื้อ ป๊าดจิโถ่ บัดหาลงคือว่าตัวละบาทตัวละบาทบัดหาข่อยมาซื้อคือบ่แม่นว่าสิว่ามาแต่เช้าติล่ะมาแต่เช้าคือผมนี่ จิโปมมาแต่ไสน้อหลายคักน้อจ้าพุ่นจิโปมมาแต่พุ่นล่ะฝั่งโขงครับ มาแต่ฝั่งโขงพุ่นล่ะจิโปมก็ได้ ยิ้มได้อย่างเดียวหันบ่ปาก มันสิลง
คนสิหลงเด้
พุ่นน่ะออกนำก็มี หลายคักหลายเนี่ย พุ่นน่ะแผนกใส่ขี้ว่าหั่น ผู้นั้นถามได้ผู้นั้นบ่ปากหั่น <laughs> รับจ้างอยู่วะอ้ายสิเอามาให้ใส่ ส่ำนี้ก็บ่ทนแล้วว่าพุ่นน่ะเลี้ยงหลายสายอยู่พุ่นน่ะ ตามออเดอร์ครับ
อันนั้นก็20ถุงหมดแล้ว
อันนั้นก็20ถุงเพื่อสิแล้ว
เออ
ไปชวนไปเด้อ
ให้เบิ่งแม่ค้าให้เบิ่งแม่ค้า
จริงจริง
ปวดโพครับจิโปมครับทางลาวมันคือสิเอิ้นว่าจิรอเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจิรอบ้านเฮาสิเป็นอีกแนวหนึงนะ
เอามา
คนละแบบ
สิมาให้
พุ่นนะเพิ่นมาถ่าเอา นับบ่ทันนับบ่ทันนอกจากจิโปมแล้วแนวอื่นก็มีอยู่เด้อครับ นางจักจั่นก็มีเด้อดักแด้ก็มี แม่ค้าปิ้งกล้วยก็มี
จ้า มึง เขาอันดังทานจังได้เนี่ย
โอ้ คักแน่ครับ สุดยอดอีหลี พุ่นแม่ค้าบ่ทันได้วางร้านเด้อยู่ข้างหลังเบิด เจ้าเลี้ยงนับ ท่านนี่ใส่ขี้พร้อมบัดนี้
ใส่ขี้ด้วยใส่ขี้ด้วย
ราคาใส่ขี้กับบ่ใส่ขี้เลื่อนกันหลายปานใดจักสิบ
120จ้าใส่ทีแล้ว
ถ้าบ่ใส่
110 บาท
เลื่อนกัน
10 บาท
แสดงว่า อยากรู้ว่าค่าใส่แล้วเอา10 บาทนะ
เออ
<laughs> ก็บ่แพงเด้อกว่าสิหักหัวดึงก้นโอ้ คักเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
กระปูก็มีบ่มื้อนี้
กำลังมาซื้อให้แน่นี่มีโล 3 ขีดหนึ่งนี่เอา
กำลังมากำลังมา มันโอ้ยหลายแห้งกระปูหั่น
อยู่ใส่สิหลาย
อยู่เฮือนผมมันล่ะเฮือนอยู่ติดธงมันแต่ฝนตกนี่มันไต่มามันสั่นเต็มกลางเฮือน
โอ้ย มันเฮียน่ะสิใส่แล้วล่ะ
ถ้าแม่นบ้านคอยก็ซื้อเลขกับปูสนั่นเลยแล้วกับปูไตเขาเงือ
โอ้ยสันปูหน่อย
บ่แล้วมันอีหลีเด้เพิ่นผมเว้าเอาเด้
ไหนสิได้ บ่แม่นเขาเสียไปกินเขาเสียไปก่อนสิเก็บไว้ปูหน่อย
ปลากระบืนเขา <laughs> อันนี้ก็ทยอยใส่ขี้เรื่อยๆครับ
ใส่สีรับจ้างเพิ่นนี่ดิ
ใส่ขี้รับจ้างพร้อมบ่ได้ว่างตัวช่วงนี้อาชีพแม่ค้านี่หลายแห่ง เออ อาชีพหลาย ท่านนี้ก็ หั่งต่อครับ ต่อหลุมต่อหัวเสือ ต่อน้อยต่อใหญ่หั่นล่ะหลายต่อ
ยังมาแต่ใส่สับสมไปสมมา
ไปก่อนจะผลไป
ปลาน้ำโขงก็มี
อีหยังก็บ่ไปอันนั้นนะทางโอเคละมื้อนี้
มื้อนี้ เมื่อย <laughs> น้องสาวข่อยได้หยังมาขายมื้อนี้คือบ่นับจิโปมนำหมู่
เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยคือกันมีแต่ผู้ไม่เมื่อยแท้ช่วงนี้
มันเมื่อย
เมื่อย
เขานับซะ
มาแต่ไสมาแต่ไสบัดนี้มาแต่ไสนี่
มาแต่นี่แหละเอากิโล
อุ
คุณประจันจ้า
้ย อุยุอัญญะไปละพุ่นแม่นเบิดบ่หันกับผมจิรอบ่หัน แต่สอบจิรอ ไปล่ะ ยิ้มเอา <laughs> บ่ปากกันยิ้มเอาครับ เห็นเอื่อยแล้วไปรออยู่พู้นอยู่นำตลาด ไข่ดูกก็มีเด้อพี่น้องไข่ดูกไข่เป็ดเบิ่งนำเราก่อน หลังฮ้านตอนนี้ก็สิบรรยากาศแม่ค้ากำลังตั้งฮ้าน มาตลาดนี้บ่ต้องมาเช้าปานใดประมาณ7 โมงก็ทัน7 โมง8 โมง คันมื้อปกติที่บ่มีจิโปมบ่มีตลาดก็จักประมาณ9 โมงนี่ล่ะพอดี โอ้แม่ค้าน้อย ค้าน้อยขายหยังน้อเบิ่งโทรศัพท์
ถ่ายคลิปปูไม่ถ่ายยัง
ตายเอา
บ่ได้มีแต่จิโปมเด้อมีฮอดตั๊กแตน
สาวหน่อย ใส่เอาสาวหน่อย
ผมยึดจะจมมางาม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 
งามงามอยู่งามอยู่ ขายจังได๋จิโปมเจ้า
ร้อยเดียวบอกคนเฮ็ดที่
หน่อยนึง ลูกขึ้นหลานนี่แม่
ร้านจ้ะ
หลานบ่นี่เบิดคนงาม ซื้อจังได๋ไหมคะ
ซื้อน้ำฝน
น้ำฝนคือว่าไปนับจิโปมนะหมู่
บ่มีให้นับเลยขายกี่โพ
ไม่ใช่หน้าที่นะ
บ่
ขายแต่ตะกะแตน
ยิ้มให้แหน่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง
มาถ่ายเบื้องหลังข่อยนะโอ้ย
เอาลูกจีบสาวหน่อยเหรอเนี่ยเอา
งานเข้าแล้วบ่เนี่ย
ลุงผู้สาวหน่อยเลย
แม่พี่โปมจะออก เอาอยู่บ่
เอามาเนี่ยเอามา
เขาอยากมาผมยินตัว
คือว่าแนวนั้นนะดิ
งามงามน้องงามเมื่อวานว่า
ที่โกบอกเห็นทุ่งไหนมันขาดอยู่บอก
บ่เห็นนี่แล้วสิมันถุงนี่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 
มาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยใส่พร้อมเด้อลูกเขย
จับให้เลยจับให้เลย
ขอบคุณค่ะ แมนมาเนาะ
แม่นบ่ล่ะแม่
โอ้แมนแมนแมนอยู่แมนอยู่
หันลามันขาดผมว่าแม่นตัวนั้นแนมเบิ่งหันว่ามันขาดอยู่ จักหน่อยยามใส่หัวเขาหน่อยสิมีมาขายบ่บุล่ะ
มีจ้า
มีเรื่อยๆอยู่เนาะ
มีเรื่อย
ไอ้นี่ของนี่โคเตียอันของสมัยของไผล่ะ
เพิ่นซื้อหยังก่อนแม่
คิดไหน
นี่เด้
เพชรเค้ก
แพนเค้กคือกัน
จ้า
แพนเค้ก น้องแพนเค้กมื้อนี้โรงเรียนหยุด เปิดเทอมประมาณวันที่24 25 ทางลาวบ่
อยู่มอยังล่ะลูก มสี่แล้วได้
ม .4 แล้วโอ้โห อัน เอื้อยเบอร์เจ้าเบอร์หยัง
063
063
923
923
3848
3848
ส่งได้
เจ้าซื้อหยัง
พิงพิง
พิงพิงพิง
อ่า
เอิ้นแล้วเจ๋ได้เราขายหลายแนวพุ่น พิงพิง อันนี้น้องแพนเค้ก
เออกระเจ้าเดี๋ยวก็
มื้อนี้นับอยู่ประมาณเกือบหลายพันตัวแล้วครับ จิโปมมันก็หลายแหน่เพราะว่าฝนบ่ทันตก คันฝนตกมันก็สิน้อยอะนะ พู้นนะ สุดยอดบรรยากาศยามมื้อเช้าตลาดลานดอกจานเขมราฐคันมาแต่เช้าช่วงจิโปมนี่เพิ่นสิหลายจิโปมเพิ่นหลาย อาหารป่าก็หลายก็คือเขาเจ้ามาก่อนยามมื้อเช้าก็จะสิมาคัดแยก คัดแยกก็สิมีแม่ค้าพ่อค้ามารับไปอีกรอบหนึ่งก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ว่าคันมาแต่เช้าๆคือจั่งเราเห็น คันมาแต่เช้าแนวนี้แบบเราเห็นจั่งซี้ก็คือตัวละบาทตัวละบาท100ตัว100บาทโอ้โหยังเท่อยู่บ่เซา นับเรื่อยๆเท่บ่เซาเด้อมื้อนี้น่าจะหลายน่ะจิโปมหลายแฮง คิดเบิ่งแต่ว่าตอนไปขุดนี่จนได้นอนขุดเอาน่ะวะ นอนขุดเอาวะ ปวดอีหลี เตรียมระบบไประบบไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ <laughs> มาแต่บ้านใดทำแม่
มาแต่ไปทะเล
บ่ ข้าวเมาก็มี
เมาแบบแซ่บเลยค่ะ
แบบแซ่บคือห่อใหญ่แต่ห่อเท่าใด
50ก็20จ้ะ
เฉพาะจะเฮ็ดห่อใหญ่
จ้า
อันนี้เห็นเฮาเห็นอยู่นี่ห่อเท่าใด
50ค่ะ
50ห่อใหญ่ๆข้าวเมาทางใดนี่
พุทธการ
ข้าวเมาตะการ ออกแล้วเด้อออกแล้วเด้อ ข้าวเมาตะการพืชผล
ต้มน้ำใหม่แซ่บด้วยค่ะ
ยังเลยขาวๆน้ำ
ที่มีแต่แนวแซ่บๆแท้
แซ่บค่ะ ข้าวกับเขาค่ะข้าวเจ้าหมอนก็จักข้าวเจ้า
เพราะว่ามันหนึ่งก่อย
เต็มลำเรือเลย สอบหยังน้อนี่
สอบพักกันแยง
ผักกะแยง ผักกะแยงข้าวเมามีฮอดสีท่าบาน
ต้มน้องหวาน
ต้มน้องงัวอุ้ยเอามาขายบ่ เอามาฝากว่ามันเอามาขาย เพื่อสิเมา เต็มลำเรือเลย เมื่อทางใด
ไปตลาด
ไปตลาด ย่างซะบ่ โอ้ไปขึ้นสามล้อ
สามล้อเลย ไปขายเสื้อ
ไปขายเครื่อง โอ้แม่ค้าขายเสื้อดำบ่นี่ เสื้อดำโอ้ ลูกสาวบ่มานำบ่ ท่านได้เอา เจ้ากำลังมา พามาเบิ่งวิวบรรยากาศหิมโขง ไปสิเมื่อบานไหนนี่
มาแต่เมืองโมกเจ้า
โอ้ยขอโทษได้หลาย
อยู่ใต้ตามตอบอกคะ
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
เอาคนงาม
คนผู้สาวเมืองมุกดาหารคืองามแท้
ขอบคุณค่ะ
บัวผู้สาวเมือง
สาวงามคือสาวไทยเลย
ทั้งผลเขาจะเอื้อนเฟือบ่ไอ้แม่
อันไหน
ก๋วยเตี๋ยวเอื้อนเฟือคือกันบ่
แม่น
เฟือคือกัน แอมของอายหะนะเฮ้ย
ของอาเวียดหลายเด้อยู่นั่น
ครับเพิ่นว่าอย่างได้หยังเนี่ยครับมื้อนี้
ไทยแท้บ่แม่นแอม
ของป่าเน้นของป่า
ค่ะ
คันถามมากินหยังคืองามกันอยู่ละกินกบกินหอย
กินเขียด
กินเขียดบ้านเฮาอยู่ละพี่น้องผู้สาวอีสานบ้านเฮาอุ้ยงามหลายขอบคุณครับ
อย่าลืมมาออกเพิ่นออกอากาศได้เด้อ
ช่อง Withi banna เด้อกับช่องไอ้เก่งเคยอุบลครับ
เอาเพิ่นลงเนี่ยฮะเพิ่นให้ผู้บ่าวมา
เนื้อ แม่
พอผู้บ่าวเนี่ย
แม่เราหาลูกเขย
เนี่ยเราสมัครสนุนเต็มที่เลย
นี่นะเตาเกียหน่อยก็ตัวนี้ไล่
แม่นบ่
แม่ครับ
เขาก็เดี๋ยวไปทอด หลังต้องไหนซึ่ง
มันแม่นบ่ล่ะเฮ้อ
เดี๋ยวได้กินก่อนดูอีก
อันนี้ว่าท่านสำเร็จรูป
เจ้าขึ้นมาสวยจะไปเอาเท่าบ่
แม่น
โอ้ข้าไปงมเท่าอยู่กว่าแล้วสิขึ้นมาไข่ดอกวันนี้มันฮ้อน
แม่นเพื่อที่หาได้ได้เท่า
เขียวๆแล้วก็ว่าเท่าเท่าไหมเท่าไหม แม่นอยู่บ่
เท่าเก่าไอ้
ฮะ แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นไหม
แบบ
บ่แม่นไหม
เอิ้นว่าหยังก่อนเท่าเก่า
เท่าเก่าแนวใดแนวใดอีก
มีหลายอย่าง
ไปก็ว่ามีแต่เท่าไหมก็เท่าไฟ
นี่ว่าเท่าเก่า เท่าเก่าเท่า
เท่าเก่ามันจะเป็นหัว
เท่าเก่าเท่า10คือเฮาก็มา
จ้าใส่ดีที่รอ
ใส่ขี้จีรอ
ร้อยเดียวจ้า
อาศัยเนี่ยแม่ขาอย่างเดียว
เท่าเก่าเท่าซิปเราอะ
เข้าตัวใด
ใส่บักหอยใส่ บักทั่ว
บักเขียคืนเอาเฮ็ดใส่ป่นใส่หยังเป็นกับเป็นตาแซ่บของเราอีกตัวบ่กล้ากิน
แซ่บ
กูก็จะกินก็จะแซ่บก็จะว่า เหล้า
เพิ่นส่งอยู่บ่นี่
ส่งอยู่จ้าราคาส่งค่ะ
อ๋อ ปลาย้อน
เราเฮ็ดดี
คนกำลังมาเรื่อยๆ
กันอยู่เทิงเสือเทิงห่มเสือกันแดงห่มกันแดงด้วยกัน
แดงกันยังวะ
ปลากันแดงจึงคือ
เราไม่มีนักจักรจันทร์
มาเบิ่งนี่บักเข่งบักเข่งไอ้ยังก่อบ่แม่น
แป้งกันแดง
ไอ้ไม่แข้ง ไอ้เก่ง แมงแคง
แมงแคง
กองละเท่าไหร่ กองละ100อันนี้แก้เรียบร้อย180ตัวต่อ
อันนี้แข็งตัวนี้
ไม่แข้งข้อ
ไม่แข็งข้อ อันนี้กับข้อกันในนอนมันตัวหน่อยแล้วนะครับ
แข้งจิกแข้งจิกมันแก่
โอ้
ปกติเขาเสียเป็นสีเขียว
แมนเออ โอ้เพราะมันแก่เหรอมันเป็นสีนี่เนาะ อันนี้เป็นนางจักรจันทร์ ไทยลูกเวียดนามหลายอย่างครับผมบริมีแต่แม่งกิโลด้วยครับแต่มาในร้านดอกจานผมมีปลา
มีหน่อยกับไข่ก็บ่มา
ไข่ก็บ่มีเนาะ
เบิดแล้ว แนวเสียบแบ่งกันกินพี่น้อง
100ก็ดี คือไข่ขี้แล้วไข่ขี้แล้วถุงเท่าไหร่นะ
ได้กี่แล้ว120
109ด้วยครับด้วยคนกับบวกไปค่าเป็นไข่ขี้ให้10 บาท
ค่าใส่ขี้10 บาทมื้อนี้คนหลาย
เรือ150
ผม
แดงเงึด
นึกว่าบักหอยหน้าโมเมนต์ได้บักหอยหยังก่อเอ้ยอย่างนี้ปูหยังก่อ
ปูตาม
ปูตาม
ปูอันนี้น่าเป็นของผิด
ปูไข่ปูแดง
จักไม่หยังดอกคึกมึกใส่กันมันแดง
มันแดง
มันเป็นปูแดงเหรอบางทีมันแดง
ดำคือมึกใส่กันเลย
ปูตามคุณ
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องครับวันนี้มาครับไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเขม ผู้บ่เคยกินลาบเท่าจักเทือ
บักหอยเดือก็ยังบ่ทันเคยกิน
บ่เคยกินอีกโอ้ เจ้าสิถามมันเป็นรสชาติอย่างนี้แหละ
ผมยังแต่ก็แบบว่ามันขมๆมัน
พี่น้องก็กำลังมาเรื่อยๆนะครับผมมาหลายคนอยู่กำลังทยอยเข้ามาวันนี้เป็นมื้อตลาดพร้อม เนี่ยค่ะ
ไม่ค่ะพันอ้าโอ้ยเป็นกูนี่ออกเกาะกูนะ
เราเริ่มอยู่แท่งขี่ก้นที่โปมหมดอีกแล้ว
ผู้นี้ออกสีเขียวๆ
เขียว
นี่เด้อเฮ็ดป้วกเราจานเท่าไหร่นี่พี่
นี่เด มาอยู่เลย
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียวเด้อครับเด้อหายากเด้อครับเดี๋ยวว่างลงมาเกิน10 นาทีก็เบิด
คัน
ลงมาได้เนี่ยบริคอมีเด้อ
ว่างออกนอกๆให้เราเนี่ยเขาจะบ่เห็น
น่ะเห็นบ่แล้วว่ามันหลงมา
เออลงมาได้อค่ะ
โอ้ยมันหายากของหายาก
ยังมีอยู่เนาะ ยังมีอยู่
โอ้แต่ว่าคนก็กำลังเริ่มมาเรื่อยๆครับ
กำลังมา
มันเป็นวันหยุดยาวเนาะเป็นวันหยุดยาวเพราะว่าหมู่บ้านแห่งหลายมื้อนี้คาดว่าก็สิหลายกันครับ
ช่วง
นั่นเห็นบ่เห็ดปวกออกแล้ว100ครับเห็ดปวก
เทศกาล ถือว่าเป็นช่วงเทศกาล
ร้อยเดียวค่ะ
เพิ่นสิเมาแล้วบ่
สารจักบาทอ่ะ
ร้อยเดียวค่ะ
ผมถ่ายเจ้านำนี่เด้อ
คือขี้ลายค่ะ
กระสอบก็ซาวเดียวค่ะ
อุ้ยงามกระดอก
เห็นบ่เห็นบ่ว่าหันว่าว่างลงบ่ถึง 10บอกว่าบ่ถึง10
ปล่อยให้ในเร็ว
นาทีเดี๋ยวก็เบิดเห็นบ่แป๊บหนึ่ง
ลงมาอยู่จานหนึ่ง
มาจานเดียว
ลงมา
โอ้มันบังมาหันนี่เอายับออกมาพอดีเห็น
พอได้แซ่บ ขอบคุณครับ ช่องปาด Channel
มันโนมาวะ
อิหยังก่อนช่องอิหยังก่อน
สัญญาบ่าวอีสาน
บ่เห็นบ่ว่ามันปาด Channel เห็นไปใส่กับปาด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 
เฮ็ดหยังกัน ก็ใหญ่มัน
อันนี้ไล่สดช่องไอ้เก่งอันนี้ช่องผม
รอหาขี้โปมครับ
ถ่ายกันไปถ่ายกันมาแล้วนะ
คนละช่องนี่
วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ
ผู้เดียวนี่ถืออยู่สองช่องเนี่ย
เจ้
ใหญ่นี่ยืนคู่กันนี่เต็มถนนเลย
าบ่ฝากเล่าอีกบ่หนึ่ง
มาผมจะถือให้มา
เจ้าบ่ฝากให้เราถือให้
สิมีมือถือให้อยู่
ปวดพัว
เอาไปแปลงข้องข้อเนาะ
อุ้ย เพิ่นคือมาหลายพี่น้องมาหลายเด้อมื้อนี้
คนเริ่มมาหลายแล้วครับผม